ข่าวเตือนภัย นางแบบสาวชาวไทยวัย ยี่สิบสาม ปี เพิ่งย้ายไปอยู่นิวยอร์ก โดนโจรกรรม ที่บริเวณรถไฟใต้ดินแมนฮัตตันตอนตีสี่ เธอบอกว่าโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นเรื่องราวของนางแบบสาวชาวไทย บิว จิระจริยเวช วัย ยี่สิบสาม ปี ถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ขณะรอรถไฟใต้ดินที่ชานชาลาสถานีรถไฟ thirty-four Street Herald Square เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เธอบอกว่าเธอกำลังจะกลับบ้านที่ควีน หลังจากที่ไปดูแรปเปอร์ชาวไทยอเมริกัน และเธอก็เจอเหตุการณ์ เธอถูกโจรกรรมแย่งกระเป๋าไป ถูกทำร้าย แล้วก็มีแผลที่ใบหน้า และก็ตาด้วย เธอบอกว่าเธอโดนต่อยที่หัว แล้วก็มันคว้ากระเป๋าเงินไป ก่อนที่มันจะหนีไปอย่างรวดเร็ว ดีที่วงจรปิดของสถานีรถไฟ บันทึกไว้ได้ มีการเผยแพร่คลิปสั้นๆเกี่ยวกับคนร้ายที่กระโดดประตูหมุนของรถไฟ ก่อนการที่จะเกิดเหตุการณ์ และเสนอรางวัล สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุม ที่เธอบอกเรื่องราวเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใคร เพราะว่าการใช้ชีวิตในต่างประเทศโดยไม่มีครอบครัว เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่แล้ว ไหนจะต้องรับมือกับการกระทำที่รุนแรงที่เราไม่สามารถจะเดาได้อีก เรื่องราวนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ว่ายิ่งเราไปอยู่ไกลบ้านก็ต้องระวังตัวให้มาก มองกลับมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็ดีที่สุดเลยนะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีที่มาพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ